สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็ยังมาพบกับคุณครูแก้มนั่นเองค่ะ เรายังอยู่กันในหน่วยลอยกระทงนะคะเด็กๆ เด็กๆได้รู้ถึงความสำคัญของวันลอยกระทง วัสดุที่ใช้ในการทำกระทง การปฏิบัติตนในวันลอยกระทงนะคะ และเด็กๆยังทราบไหมคะว่า วันลอยกระทงในปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ เด็กๆทราบไหมคะ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หรือว่าวันศุกร์นี้นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆตื่นเต้นไหมคะ ครูแก้มก็ตื่นเต้นเช่นกันค่ะ และเด็กๆมีสถานที่ลอยกระทงกันหรือยังคะ อ่าเพื่อนตอบมาแล้วนะคะว่าที่ไหนคะ ที่วัดนะที่วัดถือว่าเป็นสถานที่ลอยกระทงไหมคะ อ่าถือว่าเป็นสถานที่ลอยกระทงนั่นเองค่ะ มีเพื่อนๆตอบมาอีกนะคะว่าไม่ได้ไปวัดเลยค่ะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะคะ อ่าเพื่อนก็เลยลอยกระทงอยู่ที่บ้านนั่นเองค่ะ ที่บ้านก็ถือว่าเป็นสถานที่ลอยกระทงเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆนะคะ ในเรื่องสถานที่ลอยกระทงค่ะ เด็กๆพร้อมเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ พี่ธงธงเองครับ คืนนี้พี่จะพาน้องๆ ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ตามมาเลยภาคเหนือก่อน การลอยโคม ภาษาถิ่นเรียกว่า ยี่เป็ง เป็นประเพณีพื้นบ้านในวันเพ็ญเดือน สิบสอง ถือว่าเป็นการลอยทุกข์ลอยโศกให้หมดไป ต่อด้วยภาคอีสาน ประเพณีไหลเรือไฟ เป็นประเพณีของชาวอีสาน ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าเฮือไฟจัดขึ้นเพื่อขอขมาลาโทษแม่น้ำที่ได้ทิ้งสิ่งปฏิกูล และเป็นการเอาไฟเผาความทุกข์ให้ลอยไปกับสายน้ำด้วยล่ะเรามาถึงภาคกลางกันแล้ว ในกรุงเทพมหานครจะมีงานที่วัดภูเขาทอง จัดงานเป็นรูปแบบงานวัด เจ็ดถึงสิบ วันก่อนวันลอยกระทง ภายในงานมีการจัดแสดงแสงสีเสียงอย่างงดงามตระการตาเลย เอาล่ะ มาถึงที่สุดท้ายแล้วนะ นั่นก็คือที่ภาคใต้ ที่ภาคใต้นะ จะมีการจัดงานยิ่งใหญ่โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เช่น งานลอยโคมไฟสีสันเมืองใต้ งานเนี้ยเป็นงานอลังการที่สุดของภาคใต้เลยล่ะ ไม่ว่าจะภาคไหนๆ ก็มีวัตถุประสงค์เดียวกัน นั่นก็คือเพื่อแสดงความสำนึกถึงบุญคุณของแม่น้ำที่ทำให้เราได้อาศัยน้ำกิน น้ำใช้ ตลอดจนเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคา ที่เราได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงไปในแม่น้ำ อันเป็นสาเหตุที่ทำให้แหล่งน้ำไม่สะอาดและเน่าเสียนั่นเอง
โชคดีนะครับพี่ธงธง
เด็กๆได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับสถานที่ลอยกระทงนะคะ ว่าแต่ละจังหวัดแต่ละภาคเนี่ยมีสถานที่ลอยกระทงที่ไหนกันบ้างใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ ต่อด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์หรือว่าใบงานนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
ค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเล็กอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ครูเล็กมีใบงานสร้างสรรค์นะคะ มาให้เด็กๆทำค่ะ วันนี้ครูเล็กจะให้เด็กๆนะคะ วาดภาพตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ในวันลอยกระทงนะคะ ด้วยสีเทียนนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะครูเล็กวาดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆวาดเสร็จหรือยังคะค่ะถ้าเด็กๆวาดเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆอ่าสำหรับเรื่องสถานที่ลอยกระทง กิจกรรมเคลื่อนไหวและใบงานใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมีการบ้านนะคะ คุณครูเล็กให้เด็กๆทำอะไรคะ อ่าให้วาดภาพตามจินตนาการในวันลอยกระทงด้วยสีเทียนนั่นเองค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องใดนะคะ เด็กๆติดตามครูแก้มให้ดีๆนะคะสำหรับวันนี้ครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ